เศษไม้ที่เราฉลุออกมาแล้วเนี่ย ก็เอาไว้วาดใยแก้วได้ หรือจะเอามาเป็นขั้นตอนการสร้างก็ได้ หรือถ้าผมทำเป็นประจำผมก็จะใช้แผ่นเหล็กอะไรที่โต๊ะทำงานที่สามารถออกได้เนาะ ทีนี้ ถ้าดูในซีดีเนี่ยมันเขาจะเห็นในหนังสือหน้าสิบเก้า ยี่สิบอ่ะ เวลานั้นเขาจะยกระดับขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่ง เพื่อให้มันมีช่องว่างในการขันน็อตยึดยึดดุมยึดอะไรพวกนี้เนาะครับเนาะ ในตำราเขาจะให้ใช้ ใช้เหล็กกล่องหนึ่งนิ้วเนี่ยยกระดับขึ้นมา ยกระดับความสูงขึ้นมา อ่า เปิดตำราเลยในของเราอยู่ไหน อ่าจะเอาของใครก็ได้หน้าสิบเก้า เก้ายี่สิบ นี้เราจะสร้างแล้ว ในนี้ในในตารางจะบอก A B C D บอกรายละเอียดหมดเลยกว้างคูณยาวอะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น A เนี่ยสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง A นี่คือมันจะยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งแล้วก็ตัดไปเลยสองแผ่น ตัดมาสองแผ่น ยาวเท่ากันแต่ส่วน B ส่วน B ผมแนะนำให้ใช้วิธีแบบนี้ เราจะรู้ว่า B ยาวเท่าไหร่ อ่ะช่วยจับให้อาจารย์หน่อย จับตรงนี้ไว้อ่า สมมุติว่า สมมุติว่า เขาบอกว่า D สิบสามมิล เราก็ทำแบบนี้ D สิบสามมิล